ทำไมคนไข้ล้างไตแล้วไม่ฉี่คะวิธีการที่คนไข้ล้างไตแล้วไม่ฉี่ก็คือ น้ำเลือดทั้งหมดเนี่ยมันไหลเวียนไปที่ผ่านเรื่องไตแล้วก็เข้าไปบริเวณเครื่องแล้วก็ขับออกทางบริเวณกระเพาะปัสสาวะ หรือว่าเอาเครื่องเนี่ยไปล้างหมดแล้ว วิธีการที่เราจะกระตุ้นให้กระเพาะปัสสาวะเราไม่ฝ่อไม่แฟบไม่เหี่ยวท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้เป็นกระเพาะปัสสาวะนะ อันนี้เป็นกระเพาะปัสสาวะนะ และอันนี้เป็นไตนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยไตมันจะต้องเอาสารน้ำเนี่ยไหลเข้ามาในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยกระเพาะปัสสาวะจะอยู่อย่างนี้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะจะอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าคุณไม่ฉี่คุณก็จะต้องเคาะบริเวณหัวเหน่าเนี่ยนะบริเวณตรงนี้ หัวเหน่าตรงเนี้ยเพราะมันจะทะลุกับกระเพาะปัสสาวะเลยเห็นไหมเห็นไหมคุณจะต้องเคาะตรงบริเวณหัวเหน่าช่วงเช้านะคะตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณนี่หน่อยอาจารย์นะแล้วคุณก็ยืนเบ่งเบ่งไปนะ อันนี้เป็นอันนี้นะเนี่ยคุณยืนเบ่งไปนะแล้วคุณก็เคาะแบบทวนเข็มไอ้ตามเข็มนาฬิกาเคาะเลยนะเอามือประกบกันเคาะหนึ่งเนี่ยเคาะไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเบ่ง